ครับผม
ก็ง่ายอยู่ครับ
ฮะง่าย
ครับ
คือว่า
ฉายม้วนเดียว
ได้เปรียบคู่ต่อสู้เยอะใช่ไหม
ก็ได้เปรียบความสูงครับ
เล่าหน่อยไปทำอะไรให้เขานิ่งขนาดนั้น
ก็มีแข้งซ้ายครับเตะเข้าไปแน่นหนักๆครับ แล้วก็มีเข่าเข้าไปเขาก็ ไม่ไหวเขาน่าจะจุกครับ
พอได้จังหวะก็เลย
ครับ
เอาไปแค่สองสามดอกเองนะเนี่ย
เตรียมมวยปากสามเราซ้อมที่ไหน
โอ้ยัง ไม่ทันอะไรเลยนะ
ซ้อมที่ศรีสะเกษครับค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ
โปรโมทค่ายมวยเราหน่อยดิ
ครับ
เอาเลย
ก็ซ้อมดีครับ นักมวยทุกตัวมีคุณภาพครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะไหมครับ
ก็มีพี่สิงห์เอกลักษณ์ แล้วก็ อาทิตย์สุดท้ายมีพี่ศักดิ์ศรีเข้าไปปั้มช่วยครับ
อ๋อนักมวยเยอะด้วยนะใช่ไหม อ่ะ
อาชีพยังไงลูกวันนี้
อาชีพยังไม่รู้ครับยังไม่
ต่อเยอะต่อเยอะวันนี้
ต่อเยอะอ่ะ
อันนี้ตั้งใจมาไม้นี้เลยไหมหรือว่าได้พอได้จังหวะก็ใส่
ได้จังหวะก็ใช้เลยครับ
ไปหน้า ต่อยน้ำหนักไหนดี
ก็23 24 25ได้ครับ
วันนี้คู่ชกเรามาไงครับไม่แข็งแรงหรือว่าไงครับ
ครับ เขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ไม่แข็งแรงนะ
ครับ
โอเคสุดท้ายนี้ทำอะไรฝากขอบคุณใครบ้างครับผม
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับฝากไว้ นะครับ
ขอบคุณ
ของมวยไทยออนไลน์ครับนี่ผู้ชนะครับ
หลวงพ่อพุธครับแล้วก็หัวหน้าค่าย
วอที่โนหลวงปู่สวงนะครับ
แล้วก็ผู้จัดการค่ายครับขอบคุณคนครับ
FC ของเราทั่วประเทศเนาะ
ครับ
โอเค
ค่ะ ที่เขา